You have defeated an enemy. An enemy. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. You have defeated.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม ROV นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว skin Capheny อวกาศสีชมพูนะสุดแสนจะหวานแหววได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับผมไปกันเลย เอาละครับเราก็เข้าไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม มาครับ ROV ช่วงนี้ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเลยนะครับผมต้องขอประทานโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยมีเวลาเลยนะ จะทำอะไรแต่ละทีก็ ยากเหลือเกินนะ ก็เลยรีวิวซื้อ skin ใหม่ก็เลยถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับผม ก็เป็น skin ของ Capheny นะครับผมลดราคาเอานะ ไปครับเดี๋ยวเราไปเวทแดงกันเลยนะผม แทงเดินนำหน้าแบบนี้เราก็สบายใจได้เลยนะครับ แล้วก็เวทแดงต่อ สติก้าเหมือนจะรู้เลยนะ ก็เลือกเคลียร์เลนแล้วมาหาเราแล้วนะอ๋อนี่มาละ ยิงไปที จังหวะนี้อารัมแหลมนะเราน่าจะได้อารัมนะครับผม หรือเปล่ามันดูดเลือดนะ เดี๋ยวยิงไกลๆกันดีกว่า ยิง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  ตายนะสวยเอาโดนล็อกเฉย ตายไหมเนี่ยโอ้โหไม่ตาย รอดได้อย่างไรครับเนี่ย โอ้โหรอดได้ยังไงครับเนี่ย จังหวะตะกี้นี้คีร่าน่าจะงงนะครับผมน่าจะตายไปแล้วนั่นแหละ แต่ก็ยังดียังไม่ตายนะ เอาอีกนิดทำไมยืนนิ่งล่ะ คิดว่านายจะออกซะแล้ว นี่เราเล่นแรงนะเพื่อนนายจะออกแบบนี้ไม่ได้นะ ครับเดี๋ยวเราก็กลับเลนบนกันต่อนะครับผม เราปล่อยให้มีหน้าอยู่คนเดียวไม่ได้เนาะ เฮ้ยคีร่ามา ช่วยไม่ได้ครับ เมื่อกี้นี้ คีร่าเหมือนจะเลือกแท้งตั้งแต่แรกแล้วนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดไม่เลือกแท้งก็เปิดผมยังไม่น่าจะตายนะน่าจะเข้าป้อมได้อยู่ แต่ว่าเปิดแท้งก็เลยเราก็ช่วยไม่ได้ด้วยนะ
Takes care of you.
จะจับปะเนี่ย ไม่เข้ามาแล้วมีหน้าช่วยเราด้วย โอ้จับแล้วนะ
Is mine.
อย่างนี้มีหน้าไออย่างนี้อารามตายนะสวย
Been defeated.
สาดไปก่อนสาดไปก่อน หนีไปหมดละ ก็นะครับช่วงนี้ก็ ห่างหายจากการทำคลิปไปเลยนะครับนานเลยอะไม่ได้ทำคลิปลงเลยอะ ยิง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  ก็เลย พอดีว่างก็เลยมาทำคลิป ROV นะครับผม เพื่อนๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันอยู่นะว่าให้ทำคลิปนู้นคลิปนี้บางผมไม่ได้ทำเลยนะครับผม ต้องขอโทษไว้นะที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่กดติดตามนะสวยยิง ลิงลิงยิงลิงทีดิ ไปไหนละโอ้โห มีหน้าสะบัดเคียวไปนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับผมที่กดติดตามผมนะ
I always get what I want.
ตอนนี้ก็คนติดตามก็120คนแล้วนะตอนที่ผมอัดวิดีโอนี้อยู่นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ120คนผมก็ดีใจแล้วนะขอบคุณที่กดติดตามผม
This weapon is my best friend.
ผมก็ ตั้งใจทำทุกคลิปแหละครับ แต่ว่าติดที่ว่ามันไม่มีเวลาได้ทำเลยนะช่วงเนี้ย อาจจะช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาเกมสนุกๆมาเล่นให้ดูนะ มีหน้าคอมีหน้าเกี่ยว
My weapons need as much care as my
เราก็ ยิงแต่อารัมจะจับเราคาบ้านเรียบร้อย คาบ้านแล้วไง คาบ้านแล้วไงไม่ตายนะ ไม่อยากหิวว่ะเพื่อนๆเนี่ยเราจะตายแทนนะ
Ultimate.
อ๋อไม่แหลมออกมาหน่อยล่ะ ไม่แหลมแล้วก็ป้อมดีกว่างั้น
There are many like it.
ได้นะ สวย โอ้
Has been defeated.
เพื่อนเล่นกันดีจัดเลยนะ
Your team has destroyed a
เพื่อนแบบว่าเดินเกมกันดีมากเลยเราก็เล่นสบายเลยนะ อารัมมันเดินมางั้นวะน่ะ
I always get what I want.
อารัมโยนแล้วปะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วว่ะ มีจับปะเนี่ยโอ้โหฟิกเกอร์จับ โอ้อย่างนี้ก็ไม่รอดดีครับ โอ้ตายเลยโดน shutdown เลยนะ โอ้อินนี้ตายด้วย double kill เลยตายคู่เลย นิดบอกว่า
Destroyed a tower.
มาช่วยเฉยๆนี่มันโดนรับส้นตีนแทนผมเนี่ยรับส้นตีนด้วยกันเลย โดนจับว่าถ้าไม่โดนจับก็รอดอยู่หรอก
Wing.
ในเรื่องของเรื่องไอ้โดนจับไม่ว่าฟิกเกอร์จับอะ ฟิกเกอร์จับผม
Take care of
ไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะ
weapon takes care of you.
ตายดีกว่านะครับผม แย่งฟาร์มสัก 2-3 ตัวไม่เป็นไรหรอกมั้ง carry จะได้มีของนะ มาระดับคีมาละ มาอีกแล้วว่าลำ
My weapons need as much care as my skin.
ยิง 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 โหเพื่อนเราไล่ตัวนะตัวนู้นตัวนู้นนะครับผม โอ้สนิทเราก็ไล่ทุบอารัมเหมือนกันว่ะ โหทุบตายซะด้วย ไอเวเลสมาเก็บนี่ว่ะ เวทมันเวทมันเวทมัน อย่าให้มันได้เล่น ป้อมป้อมป้อม เรียบร้อย
Destroyed a tower.
เฮ้ยเพื่อนเข้าสุดอีกแล้วอ่ะ ทันมะเนี่ยโอ้โห ไม่ทันเพื่อนเลยนะ เอามีหน้าโดนกำลังไปมีหน้ารอแป๊บนึงเรามาแล้ว โอ้โหจุ๊บเอาไปกิน โอ้เอาเพื่อนเราไปกินด้วยนะ
You have defeated an enemy.
เอาเพื่อนเราไปแล้ว1คิว เอาเวลา
There are many like it.
เลเลน่านี่ผมว่านะ
This one is mine.
เริ่มผมว่าเลเลน่าเริ่มเครียดแล้ว ป้อม ยิง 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 เฮ้ยเลเซอร์หมดเลเซอร์หมด เอื้อ โอ้ยเกือบตาย รอดได้ยังไงวะเนี่ย วาร์ปกลับก่อนแล้วกัน เอามาเฉยยังไงวะเนี่ย อ้าวอ้าวยังไงเลเลน่ายังไง นี่ไง ดีนะเรากล้าเล่นนะผมจังหวะตะกี้ ผมกลัวเขาจะแปลงเป็นคนแล้วก็โป๊กใส่นะ
Always get what I want.
แต่ผมว่าเขาน่าจะติด cooldown แหละ เลเซอร์ทันไหมไม่ทันนะ เพื่อนเราไวมาก ดีแล้วล่ะ เราก็เหมือนเป็นลาดเขานะ
No way.
แต่ก็ดีอย่างเราก็ปิดให้เขาเผื่อมันจะหนีรอดไง คิดในแง่ดีไว้ <laughs> คิดในแง่ดีว่า พามาแล้วนะเพื่อนถอยก่อนไหม จับเราแล้ว ยิง ยิง เฮ้ยคีร่ามา เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห
I will not be defeated.
โดนปลา ใส่3ทีแล้วก็โดนตีฟรี1ทีนะ เรียบร้อยเลยนะ ไม่หวั่นเลยคีร่า ตัวอื่นว่าไปอย่างนะคีร่าไม่ไหวนะ ตัวฟาร์มเนาะ 21-8 คิว เล่นง่ายจัดๆเลยนะ ป้อมเขานี่ เหลือ2ป้อมแล้วนะ เรายังแน่นอยู่เลย
Mingchang Horini Wing.
ก็ถือว่าเป็นการรีวิว skin ที่ชิวๆสบายๆแล้วกันครับทุกคน <laughs> ไม่ต้องตึงมากนะ ตึงมากเดี๋ยวแพ้อีกนะครับ ไป อันนี้ผมยังถือว่าเล่นแบบ
There are many like it, but this one is mine.
มัวตัวถูเขียวนะ ช่วยเพื่อนก่อน ยิง ยิงไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ตาย ก็ถือว่าเล่นแบบไม่ค่อย save เจ้าของเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยตายไป2แล้วเนี่ย ว่าทีมเราได้เปรียบนะผมจริงๆนะแหลมแบบนี้ไม่ได้นะ เลือดน้อยก็ต้องถอยนะครับ ไปบาร์เล่นแบบผมไม่ดีนะผมเล่น carry ผมติดชอบเล่นนะ
No way.
แต่ว่าถ้าไม่เล่นก็ไม่ได้นะเดินเกมตามเขาไม่ทันนะผมเล่น carry เนี่ย เล่น carry แล้วชอบเดินเกมตามไม่ทันนะเดินเกมตามทันก็ โดนฝั่งนู้นดักฆ่านะ
Your team has destroyed a tower.
ยิงไปหนึ่งทียิงป้อมกันแล้วกันสวย เอาปะล่ะ เอาปะล่ะโอ้โหไม่โดนนะ
Your team has
เปลี่ยนเป็นหมาเอาจังหวะนี้เราได้เลเซอร์นะตั้ม ตั้ม ยิงไปดี ลิงไปไหนลิงไปไหน โหหน้าออกมาเป็นไงล่ะ สวยเลยนะครับผมจังหวะตะกี้
Double kill.
จบบ้านจบบ้านจบบ้านชนะแล้ว เอาว่ะ บิลิฟมาคิวท้ายเกมว่ะ บิลิฟซีเจว่ะ ยิงไปที่200จบเกมครับผม สบายเลยนะครับผม ถือว่าเป็นการรีวิว skin ที่โอเคเลยนะครับผม เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ